วิเชียรบ้านทุ่ง วิเชียรบ้านทุ่ง ขอเชิญชวน นะครับทุกท่านนะครับ ร่วมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์วิถีนามหาสงกรานต์นะครับ นอกจากนั้นก็มีการกราบนมัสการรอยพระพุทธบาท เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาจุดชมวิวของเขาพังไกรนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งในงานนี้ประธานพิธีให้เกียรติมาเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือพระท่านนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งนายกประสานชูเรืองสุขนะครับ นายกอบตเขาพังไกลนะครับ และก็ทีมงานผู้บริหารนะครับ รองนายกท่าน สุชาติคงชุมหรือมหาดำนะครับ ก็เป็นบุคคลสำคัญที่ขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ นอกจากนั้นก็มีผู้ใหญ่ฉลองอินสวนและก็ชุมชนชมรมกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการสืบสานประเพณี สงกรานต์ในครั้งครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ กิจกรรมอย่างเช่นมีพิธี บูชาฝันข้าว พิธีสรงน้ำพระ แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ขอพรผู้อาวุโส นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน การแสดงพื้นบ้าน แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มีการแห่กระเชอฝันข้าว และกิจกรรมต่างๆ มากมายทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานที่ก็ มีกิจกรรมบนยอดเขา พังไกลนะครับ จุดชมวิวยอดเขาแล้วก็ที่ศาลาประชาคมหมู่สามตำบลเขาพังไกลนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็จะได้ไปร่วมสนุกสนานกันเพื่อเตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เตรียมต้อนรับลูกหลานนะครับ ญาติพี่น้องที่ทำงานกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับ ได้กลับภูมิลำเนาบ้านเกิดแล้วมาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์กันที่บ้านเกิดนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ในโอกาสนี้วิเชียรบ้านทุ่ง ก็จะเป็นสื่อกลางที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะมาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์นะครับ วิถีนา มหาสงกรานต์ในครั้งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งงานนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้า ชุมชนนะครับชาวบ้าน หรือทุกๆท่านนะครับได้มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์แล้วก็จะได้ชมนะครับคลิปที่คุณผู้ชมได้ชมต่อไปนี้เป็นคลิปการแสดงรำเคียวเกี่ยวข้าวนะครับรำเคียวเกี่ยวข้าวซึ่งเป็นวิถีนาวิถีชีวิตของชนบทนะครับในอดีตเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับก็มีการแสดงและเล่นรำเคียวเกี่ยวข้าวนะครับตามชนบทนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไฮไลท์เป็นตัวอย่างนะครับที่ถ่ายตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเมื่อครั้งวันแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาก็มีนักข่าวหลายช่องนะครับมีนักข่าวหลายช่องแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆมาร่วมทำข่าวก็ได้เก็บเกี่ยวภาพให้กับคุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดูตามผมมาดูครับ
ไปกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพอไปไปหรือไป พอไปต้องเดินขยิกจิกไปตามก้นพี่ชายไปเอ่ยเอ่ยไปเอ่ยต้องเดินขยิกจิกไปตามก้นพี่ชายไป
เดินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่เดินเดินหรือเดินแม่เดินอย่างเท้าขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่น อย่างเท้าแล้วก็ขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่นจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ่ยเอ่ยใจเอ่ยจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ่ย นางเอ่ยเอ่ยราแม่รำรำหรือรำแม่รำแม่ใส่เสื้อเนื้อดีและแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีและแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ยเอ่ยเก่าเอ่ยน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย
นายเอ๋ย เอ๋ยราพ่อรำรำ
ผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างกิจกรรมรำเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นตัวอย่างแล้วก็ถ้าท่านจะชมกิจกรรมต่างๆเต็มรูปแบบก็เชิญไปชมที่ในงานได้เลยนะครับระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งงานนี้พิธีเปิดโดยพระท่านนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดนะครับคุณผู้ชมครับ
ใจดีพี่น้องนะครับนาทูนมาเองนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพี่สุดานะครับแล้วก็พี่บวงรัฐคิดถึงจังเรดิโอนะครับแล้วก็พี่วิเชียนพี่น้องครับ
ครับอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกด Subscribe และก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ
จริงว่าไม่เกินวันเย็นนะครับวิเชียร บ้านทุ่งนี่นะเป็น แบบน่ารักมากเนี่ยใต้ภาพรวมแรกได้ขึ้นก็ยกขึ้นทำลำนำมาเป็นไตเติ้ลนายนะครับด้วยความคิดถึงและก็ตั้งใจมา ชุดการแสดงแรกแต่เดียวนี่ทำให้น้องไข่หนุ่ยคิดถึงนะครับผู้สร้างภาพยนตร์เป็นรอยเรืองและก็นำข้าวไทยไปโฆษณาที่เมืองคาน ตอนนั้นเขาไม่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่แต่ฉายกับนั่นคือภาพยนตร์ในเรื่อง แพร่เก่าครับ การแสดงแรกแต่เดียวนะครับเป็นการแสดงเริ่มต้นของนั่งแต่ต้นนั่งเลยนะครับพี่เฉิดทรงซี่กับเป็นผู้กำกับที่ดาราเรียกว่าอาจารย์เป็นคนนครและก็เป็นลูกชาวนานะครับผมเชื่อมั่นว่าชาวนาเป็นผู้สร้างศิลปะศิลปิน การเมืองถ้าทิ้งชาวนากับไปไม่รุ่งครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับไม่ว่าใครจะมาพี่น้องนะแล้วว่าเขาจริงกับชาวนาขนาดนี้ เอาพี่น้องครับ หัวแม่มือจากชาวนาครับต้อนรับทุกคนที่กินข้าวเลย
ตานั่นก็จัดบนนี้ก็ได้บนอากาศบนนี้เลยก็ได้ครับบนอากาศข้างบนได้พ่อครับ
เอ่อช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยกันหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ เอ่อเคลียร์เก้าอี้ตรงนี้นะครับมาต่อทุนกันนะนี่ก็ก็ เออตัด ตรงนี้แต่เดียว หัวตัว